จะดีแค่ไหน ถ้าข้าวขาหมูพะโล้ที่เราคุ้นเคย จะกลายเป็นขาหมูพะโล้รสเข้มข้น ที่มีหนังกรอบ เนื้อข้างในนุ่มชุ่มฉ่ำเราจะมาเปลี่ยนข้าวขาหมูพะโล้ที่ทุกคนรู้จักให้กลายเป็นข้าวขาหมูเยอรมันทอดกรอบแค่ได้ยินชื่อก็น่ากินแล้วใช่ไหมครับ
WOK from Home กินหรูอยู่บ้าน
ขาหมูพะโล้เป็นอาหารที่มีต้นกำเนิดจากประเทศจีน โดยวิธีการทำจะใช้ขาหมูส่วนหน้าที่ผ่านการเผาไฟไปต้มกับเครื่องพะโล้สมุนไพร เครื่องปรุงรสและเคี่ยวจนเปื่อยนุ่ม แต่ยังไม่มีหลักฐานใดบอกกล่าวว่าขาหมูพะโล้เข้ามาสู่เมืองไทยในยุคใด แต่มีเรื่องเล่าว่าจริงๆแล้วพะโล้ไม่ใช่อาหารแต่เป็นยา เครื่องเทศต่างๆในพะโล้เป็นสมุนไพรที่จะช่วยบำรุงส่วนต่างๆในร่างกาย แต่ด้วยกลิ่นที่ฉุนมากจึงรับประทานยาก แม่บ้านชาวจีนคนหนึ่งจึงนำเครื่องเทศต่างๆเหล่านั้นไปต้มกับขาหมู และปรุงให้มีรสชาติเค็มหวานอร่อย รับประทานง่าย และเมื่อพะโล้เข้ามาเมืองไทยก็เป็นที่ชื่นชอบ และถูกปรับเปลี่ยนสร้างสรรค์จากกับข้าวให้เป็นอาหารทานง่าย พร้อมทั้งตั้งชื่อใหม่ว่าข้าวขาหมูพะโล้ แต่ในวันนี้ข้าวขาหมูพะโล้กำลังจะถูกดัดแปลงอีกครั้ง ด้วยการนำขาหมูพะโล้ไปทอดกรอบคล้ายกับเมนูขึ้นชื่อเมนูหนึ่งในประเทศเยอรมัน ข้าวขาหมูพะโล้จึงกลายเป็นข้าวขาหมูเยอรมันทอดกรอบ ใน WOK from Home กินหรู อยู่บ้าน ขาหมูเยอรมันทอดกรอบก็จะคล้ายกับการทำขาหมูพะโล้นั่นก็คือการตุ๋นขาหมูในเครื่องพะโล้แต่การทำงานในครัวความปลอดภัยต้องมาเป็นอันดับหนึ่งครับ
ก๊าซหุงต้มที่ดีต้องมีคุณภาพ และตัวถังได้มาตรฐาน อย่างก๊าซหุงต้มปตท. เพราะเขามี 6 ขั้นตอนควบคุมคุณภาพ เช็คถัง ล้างถัง บรรจุก๊าซ ชั่งน้ำหนัก เช็ครั่ว ซีลวาล์วเพื่อให้เกิดความปลอดภัย ดังนั้นก๊าซหมดทุกครั้ง สั่งก๊าซหุงต้มปตท.
เราก็จะมาเริ่มต้นด้วยการผัดเครื่องพะโล้นะครับ แล้วใส่น้ำมันไปก่อน จากนั้นพริกไทยขาวชวงเจีย อบเชย โป๊ยกั๊กรากผักชี ใบกระวาน ข่า ขิง และกระเทียมครับ เราก็จะผัดจนกระทั่งเครื่องเทศเนี่ยหอมนะครับ เราก็จะเติมน้ำลงไป คนให้เครื่องเทศกระจายตัวนิดนึงนะครับ และจากนั้นเราก็จะปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวครับ น้ำมันหอยครับ แล้วก็เกลือครับ แล้วก็คนนะครับ อันนี้นะครับจะเห็นได้ว่าการทำเนี่ยจะคล้ายๆกับการทำขาหมูพะโล้แต่ว่าเราจะไม่ใส่น้ำตาลเพราะสุดท้ายเราจะเอาไปทอดถ้าสมมติว่ามีน้ำตาลเนี่ยหนังจะไหม้ง่ายแล้วจากนั้นนะครับเราก็จะใส่ขาหมูลงไปเลยครับเทน้ำจนกระทั่งท่วมขาหมูครับเราจะต้มขาหมูประมาณ 2-2 ชั่วโมงครึ่งนะครับแต่เราจะไม่ต้มจนเปื่อยเพราะเมื่อเวลาเราเอาไปทอดถ้าหนังมันเปื่อยมากหนังจะไม่กรอบครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะมาทำเครื่องเคียงครับอย่างแรกเราก็จะเอาไข่เป็ดที่ต้มเป็นยางมะตูมแล้วมาแช่ในน้ำพะโล้ที่เดือด เราก็จะแช่จนกระทั่งเราทอดขาหมูเสร็จครับ และขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะมาทำเครื่องเคียงอย่างที่2นั่นก็คือซาวเคราครับด้วยการที่นำเกลือและน้ำตาลโรยลงไปบนกะหล่ำปลีม่วงเราก็จะคลุกให้น้ำตาลและเกลือเนี่ยกระจายตัวทั่วกันเพื่อที่จะให้น้ำของกะหล่ำปลีคายออกมานะครับแต่ว่าเราจะย่นระยะเวลาด้วยการที่ต้มในน้ำส้มสายชูหมักเกลือและก็น้ำตาลครับจากนั้นเราก็จะคลุกให้เข้ากันนะครับแล้วก็ตั้งไฟเราจะใช้เวลาตั้งไฟประมาณครึ่งชั่วโมงครับและนี่นะครับก็จะได้กะหล่ำปลีม่วงที่นุ่มแล้วก็มีรสชาติเปรี้ยวเค็มแล้วนะครับเราก็จะเอาซาวเคราเราใส่ถ้วยครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะไปทำน้ำจิ้มที่ทานคู่กับขาหมูเยอรมันทอดกรอบครับใส่พริกขี้หนูครับกระเทียมไทยนะครับพริกชี้ฟ้าครับแล้วก็เกลือครับ เราก็จะโขลกให้แหลกดีนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะใส่น้ำส้มสายชูหมักครับคนให้เข้ากันนะครับแล้วจากนั้นก็จะใส่วาซาบิครับ และเราก็ได้น้ำจิ้มที่จะทานกับขาหมูเยอรมันทอดกรอบแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำน้ำพะโล้กันครับ ตอนนี้ขาหมูเราน่าจะได้ที่แล้วเรามาใส่ชามไว้ครับ จากนั้นนะครับเราก็จะใช้ส้อมจิ้มลงไปที่หนังครับต้องระวังนะฮะไม่ให้หนังขาดแต่เราต้องการให้หนังขาหมูนะครับมีรูมากที่สุดที่เราจะทำได้เพราะว่าเวลาตอนเอาไปทอดเนี่ยมันจะได้กรอบครับเมื่อจิ้มทั่วแล้วนะครับเราก็จะใช้น้ำส้มสายชูราดลงไปบนหนังครับ แล้วก็ทาให้ทั่วนะครับและจากนั้นนะครับเราก็จะนำไปอบในเตาอบที่อุณหภูมิ150 องศาเป็นเวลา30 นาทีครับเพื่อที่ให้หนังเนี่ยแห้งเวลาทอดจะได้กรอบครับ และระหว่างที่เราอบหมูนะครับเราก็จะมาทำน้ำพะโล้กันครับ โดยการที่ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปในหม้อนะครับส่วนหนึ่งของพะโล้นะครับมาจากการโล้น้ำตาลนั่นก็คือการเคี่ยวน้ำตาลให้มีสีเข้มครับหลังจากโล้น้ำตาลได้มีสีเข้มแล้วนะครับเราก็จะนำน้ำที่ตุ๋นขาหมูมาใส่ลงมาในน้ำตาลครับ เราต้องกรองน้ำที่ตุ๋นขาหมูนะครับลงมาในน้ำตาลเพราะว่าเราไม่ต้องการพวกเครื่องเทศให้ลงมาอยู่ในน้ำแล้วครับจากนั้นเราก็จะใส่เจลาตินนะครับการต้มขาหมูพะโล้เนี่ยจะต้องใช้ระยะเวลานานเพื่อให้หนังเปื่อยแต่ถ้าสมมติว่าต้มจนหนังเปื่อยมากเราจะทอดไม่กรอบเราจึงต้องตุ๋นแค่แป๊บเดียวครับแต่คอลลาเจนเนี่ยก็ยังจะออกมาไม่เยอะมากพอนะครับเราจึงใส่ผงวุ้นเพื่อทดแทนคอลลาเจนส่วนนั้นครับ หลังจากที่เราได้น้ำพะโล้แล้วนะครับเราก็จะไปทอดขาหมูกันครับ แล้วเราก็จะทอดขาหมูเป็นระยะเวลาประมาณ15นาทีครับ หลังจากที่ขาหมูกรอบได้ที่แล้วนะครับเราก็จะนำออกมาหั่นได้เลยครับ เมื่อเราได้ขาหมูทอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราจะนำทุกอย่างที่เตรียมไว้แล้วจัดลงจาน ขาหมูทอดกรอบร้อนๆเนื้อหมูด้านในนุ่มชุ่มฉ่ำด้วยรสพะโล้เข้มข้นแบบดั้งเดิม เหมาะอย่างยิ่งที่จะทานคู่ไปกับข้าวสวยหอมกรุ่นน้ำจิ้มรสจัดจ้านและไข่ต้มยางมะตูมรสละมุน เสริมความสมบูรณ์แบบด้วยผักเคียงเปรี้ยวอมหวานเพื่อตัดเลี่ยนเพียงเท่านี้ข้าวขาหมูธรรมดาธรรมดาแบบที่เราคุ้นเคยก็เพิ่มมูลค่าเปลี่ยนแปลงหน้าตาทำให้ดูน่ารับประทานขึ้นอีกหลายเท่าตัวเลยครับ ยังมีเมนูอร่อยๆอีกมากมายที่คุณก็สามารถนำไปรังสรรค์เองได้ที่บ้านใน WOK from Home กินหรูอยู่บ้าน
Haley Konya, H group.